ทำอะไรลูก หนักนะลูก โตโตจะตายอยู่แล้วไม่ใช่เด็กๆแล้วนี่ ไอ้อ้วน เอา นิ้วยัดไปในจมูกทำไมจักรจี้ น้องเลิฟสกปรก ตีทำไมเรา ไม่รักอะไรอะลูก
ร้านทำไม
เท้าหมาม้าหอมไหม
ผม
โอ้โหจุ๊บเท้าเลยเหรอลูก
อูอีอีอูอะ